สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเชอรี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะจะพามาแนะนำนะคะ รถสายประหยัดน้ำมันนะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ Toyota Vios 1.5E นะคะ ปี 2011 นะ ยังเป็นปีเก่าที่สภาพรถเนี่ยเหมือนป้ายแดงเลยสภาพรถนะคะ สวยงามนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านหน้านะ แล้วก็ในออปชันด้านในนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็ผ่อนถูกๆเลยนะคะ แถมคันนี้นะคะลดให้อีก 26,000 บาทนะคะ จากราคาตั้งขายนะคะลดให้ 26,000 บาทเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมราคาแล้วก็ราคาผ่อนกันท้ายคลิปนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านหน้ากันค่ะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟแบบ multi-reflector นะคะ ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยคราบเหลืองเลย แล้วก็ไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพไฟนะคะยังสมบูรณ์นะคะ แล้วก็กระจังหน้านะคะจะได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยงามนะคะ แล้วก็มีโลโก้สีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ สภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำใดทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ หรือว่ารอยบุบใดทั้งสิ้นเลยนะคะ มาดูในส่วนของยางกันค่ะ ในส่วนของล้อนะคะจะได้เป็นขอบ10ขอบ15นะคะ ปี 2010 ปี 19 เลยนะคะ แล้วก็สภาพยางนะคะยังสามารถใช้งานได้นะคะ ยังดอกสวยนะคะ แล้วก็ยังสมบูรณ์อยู่นะ แล้วก็เนื้อแม็กนะคะ ไม่มีร่องรอยการเบียดฟุตบาทใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพยังสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ถ้าล้อเสื่อมสภาพเนี่ยทางบริษัทเรานะคะ ยินดีเปลี่ยนล้อให้ รุ่นนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ทางแก้มข้างขวาแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ พับเก็บไฟฟ้านะ แล้วก็ได้เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มือจับนะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ ค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นสีโทน two-tone นะ แล้วก็เบาะนะคะจะได้เป็นสีเหมือนสีเบจนะเบจเทาๆนะคะ แล้วก็สภาพสวยงามนะอันนั้นเดี๋ยวเชอรี่ตีเป็นสีเทาเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะ ได้เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ สภาพปีเก่าเนาะรถปีเก่านะคะ คุณลูกค้าแต่ว่ายังสภาพก็ยังสวยงามนะ ก็คือยังใช้ได้อยู่นะคะ ราคาก็น่าสนใจนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทเท่านั้น และลดราคาอีกให้อีก 26,000 บาทนะคะ เมื่อซื้อคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านหน้าก่อนละกันเนาะ ด้านหน้าเนี่ยก็คือเบาะเนาะไม่มีร่องรอยการแตกขาดใดทั้งสิ้นนะคะ สภาพยังสมบูรณ์แบบอยู่เนาะ แล้วก็สภาพเนี่ยเบาะๆฟูๆเลย แล้วก็รองรับสรีระของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของ ในส่วนของวิทยุนะคะ สามารถฟัง FM AM ได้เลยนะคะ เสียงยังดีอยู่เลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าใช้ไม้กั้นสั่นนะคะ มันอาจจะมีบิดเบี้ยวไปบ้างนะคะ แล้วก็ แอร์นะคะ ปรับได้ถึง 4 ระดับเลยนะคะ แอร์เย็นๆฉ่ำๆแน่นอนนะคะ แล้วก็เกียร์นะคะ จะได้แบบเกียร์แบบขั้นบันไดเนาะเกียร์ออโต้สภาพยังสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมีช่องเก็บให้นะคะ เก็บสัมภาระได้นิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ พวงมาลัยนะคะ จะได้พวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ เนื้อพวงมาลัยนะคะ ไม่มีร่องรอยการแตกขาดเนาะสภาพพวงมาลัยเนี่ยยังสวยเนียนอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันค่ะ ค่ะ ห้องผู้โดยสารนะจะได้เป็นเบาะ2หมอนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เบาะนะคะได้เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ เบาะนะคะสะอาดสะอ้านนะแล้วก็นุ่มฟูมากๆเลยนะคะ ด้านในนะคะสามารถนั่งได้ไม่เกิน7ที่นั่งเลยค่ะ แล้วก็ด้านในเนี่ย body กว้างๆเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เป็นรถปีเก่าที่สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยเนาะก็คือปีใหม่เลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราทำสปารถนะคะ มันจะใหม่กว่านี้นะเพราะว่าอันนี้นะคะตอนนี้เนี่ยรถเนี่ยยังไม่ทำสปารถเลยนะก็คือเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ใครนะคะอยากสนใจนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของท้ายรถกันนะ ด้านท้ายนะคะไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำแรงสิ้นเลยนะคะ สภาพยังอยู่ครบเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะยังสวยงามนะคะใสๆปิ๊งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยคราบเหลืองนะคะ หรือว่ารอยแตกใดๆสิ้นเลยนะคะ สภาพสวยงามนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหรือว่ามีรอยลักยิ้มแล้วก็มีรอยชนหนักเลยนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆเลยนั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในนะคะ ค่ะภายในนะคะสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยก็คือประมาณเยอะเลยอะค่ะ สามารถเก็บได้เยอะเลยนะสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของคานกันนะคะ คานนะคะจะได้คานเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะคะ ร่องรอยนะคะยังสมบูรณ์แบบนะคะ คานเดิมคานแท้จากโรงงานนะคะแล้ว คานเดิมคานแท้จากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตสวยๆยังอยู่ครบเลยนะคะ สภาพสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวเม็ดน็อตหรือว่าเม็ดอาร์ตเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะ ภายนอกภายในนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักใดทั้งสิ้นเลยนะคะ สภาพเนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะให้ดูนะคะ สภาพสวยงามนะ แล้วก็ด้านขอบอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีร่องรอยการโดนชนเลยนะ ก็คือไม่มีร่องรอยการมีลักยิ้มหรือว่าบุบเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหน้ากันค่ะ ค่ะ เครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ VVTi นะคะ 1.5 cc นะคะ หรือว่า 1,500 ลิตรนะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ สมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับเขยื้อนใดทั้งสิ้นเลยนะคะ สมบูรณ์แบบนะคะ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำได้เลยนะคะ สภาพเนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถปีเก่านะคะ แต่สภาพเนี่ยสมบูรณ์มาแบบมากๆเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานนะ เพราะว่าบริษัทเรานะคะ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A มากๆเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ โทร 094029 นะคะ 7282 นะ หรือแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เครดิตดี เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลย นั้นเดี๋ยวเรานะคะไปชมราคาผ่อนนะ แล้วก็ราคาตั้งขายกันค่ะ ค่ะ ราคาตั้งขายคันนี้นะคะอยู่ที่ 245,000 บาทนะคะ ซื้อวันนี้นะคะลดทันทีเหลือ 219,000 บาท ลดไปเลยนะคะ 26,000 บาทเลยนะคะ ลดเยอะมากๆเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทนะคะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะ ออกรถได้ทุกอาชีพ เงินเดือนนะคะ 12,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถออกรถได้คนเดียวจบได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวสามารถออกรถคนเดียวได้เลยนะคะ ผ่านทุกคันดันทุกเคสนะคะ บริษัทเราช่วยเหลือเต็มที่เลยนะคะ หากใครนะคะ สะดวกมาดูรถได้ที่ตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรี จังหวัดกรุงเทพนะคะ หรือใครไม่สะดวกนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย และมีบริการนะคะ ส่งรถสไลด์เนี่ยถึงหน้าบ้านท่านเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรถสวยๆนะคะผ่อนถูกๆแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ หากสนใจติดต่อเซลล์เชอรี่ได้เลยที่เบอร์ 0940297282 นะ หรือแอดไลน์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ